สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา ทำธุระที่ในตลาดนะครับผมที่อุตรดิตถ์เนาะ ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็เลยมี อะไรที่แบบมัน ความสำคัญของอุตรดิตถ์ก็วันนี้ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับผมมันก็คือแม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านที่ไหลผ่านอุตรดิตถ์นะครับผมจะพา เพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า มันมีสิ่งใดบ้างนะครับที่ อยู่ในแม่น้ำนี้แล้วก็มารับผลประโยชน์อะไรจากแม่น้ำนี้นะครับผม แม่น้ำสายนี้ไหลผ่านที่อุตรดิตถ์นะครับแม่น้ำน่านนี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ มากมายเลยนะครับสิ่งมีชีวิตอยู่แถวนี้เยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นนกเป็นอะไรเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับผมมีอะไรบ้างแถวๆนี้นะครับผม นี่ครับ ก็ผมก็ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องหรืออะไรมาเนาะ เมื่อกี้ผมก็เห็นปลาตัวใหญ่ วิ่งผ่านหน้าผมไปแต่นี่ผมถ่ายวิดีโอไม่ทันนะครับ ถ่ายวิดีโอไม่ทัน นี่เป็นแม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่าน ที่อุตรดิตถ์เนาะ ครับ ผมจะพาชมนะครับ แต่ข้างในนี่ปลาเยอะนะครับเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากครับ แต่มันซูมแล้วมันไม่เห็นเพราะมันเป็นตัวขาวๆเนาะข้างในเนี่ยเยอะครับ ว่ายกันเต็มเลย พวกนกพวกอะไรก็จะลงมากินน้ำแถวๆนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ แม่น้ำสายนี้ก็มาจากที่ จังหวัดน่านนู่นนะครับ แล้วก็ผ่าน ที่เขื่อนสิริกิติ์ลงมานะครับผม เปิดน้ำมาที่เขื่อนสิริกิติ์ก็ไหลผ่านมาตรงนี้เนาะเพื่อนๆไหลผ่านมาตรงนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหมปลาแต่ว่ามันตัวเล็กครับ เยอะปลาขาวโอ้มีอีกตัวนะครับนั่นๆๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเดี๋ยวผมซูมให้ดู เดี๋ยวนะนี่นี่นี่เพื่อนเห็นไหม นี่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 ครับนี่นี่ ก็จะเป็นปลาตัวใหญ่หน่อยนะครับ นะครับ นี่ สิ่งมีชีวิตก็มากมายนะครับ อย่างนกอย่างอะไรนกเขานกอะไรก็จะลงมากินน้ำที่นี่แหละครับผม นกเขานกกระยาง นู่นครับ มีเยอะครับ นี่มาอีกตัวแล้วครับพี่น้องมาอีกตัวแล้วนี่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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลงไปน้ำลึกอะ ปลาเยอะครับปลาเยอะ ปลาเยอะเนาะแต่เราก็ ไม่น่าจะทำเนาะเพราะว่าเขาก็หากินอยู่แถวนี้ มั้งครับ นี่ครับ เนี่ย นี่น้องนี่เอาแล้วครับเปิดการสู้กันเกิดขึ้นแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้วครับก็พากันไปแล้ว สงสัยจะพาเรานำเที่ยวนะครับไปเรื่อยๆนะครับตามเขาไปเนาะโอ้ยปลาเล็กปลาน้อยนี่เต็มหมดอะครับ นี่ ค่อยตามไป จริงถ้าน้ำลึกๆลงไปนู่นก็คงจะมีปลาตัวใหญ่มากเนาะครับ อันนี้ก็ เขาก็จะขึ้นมาที่น้ำตื้นๆให้เห็นนะครับนี่ ครับ สองตัวเขาก็ไปแล้ว เหมือนเขาจะ ไล่กินปลาเล็กก็ไม่ใช่นะ นก อะไรต่างๆก็เยอะนะครับ นี่ครับนกกระยางนกอะไรนะ ไกลๆนู่นนะครับ นกเขานกกระยางนกพิราบนะครับลงมาแถวนี้ <coughs> นี่ก็เป็น ศาลานะครับข้างล่างเป็นศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็เป็นที่อาศัยของนกไปแล้วครับ เพราะว่าข้างล่างนี่มีแต่นกเต็มไปหมดนะครับมีแต่รังนกมีแต่ อะไรมากมายเนาะ ก็ตามสองตัวนี้ไปสิเขาจะไปถึงไหนกัน นี่ครับนกก็บินกัน เนี่ยนะนกเยอะมากครับตอนนี้ เราไม่ทำเขาก็ไม่กลัวเรานะตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปล่าไปทำร้ายไปไล่ทำร้ายเขาเนี่ยเขาก็หนีลงน้ำลึกทันทีเลยนะครับ นั่น ที่อุตรดิตถ์เราก็มีเขื่อนสิริกิติ์นะครับเป็นแหล่งที่ทำมาหากินของพวกชาวประมงนะครับหาปลาหาปูหาปูหาปลากันเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้ไปถ่ายอะไรให้ดูเนาะ เอาแถวๆนี้ก่อนนะครับผม ขึ้นข้างบนนี้ก็จะมี เสด็จพ่อร.5นะครับอยู่ข้างบนนะครับเป็นที่ ประดิษฐานอนุสาวรีย์เสด็จพ่อร.5กันนะครับผมเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูเนาะ ครับ ทางก็จะลึกหน่อยครับลงมาลึก นี่ครับ บนแล้วก็นี่ก็จะเป็นนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดอุตรดิตถ์นะครับเนาะนี่เป็นลานออกกำลังกายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลานออกกำลังกายนะครับ ก็จะมี คนที่เขามาออกกำลังกายกันครับผม นี่ก็เป็นนี่ครับอนุสาวรีย์เสด็จพ่อร.5นะครับผม เพราะว่าเสด็จพ่อร.5ได้มา เสด็จขึ้นมาที่ท่าน้ำนี้นะครับ ที่อุตรดิตถ์เนาะ ก็เลย สร้าง อนุสาวรีย์ เพื่อเป็น เกียรติประวัติว่าท่านได้มา ขึ้นมาที่นี่ครับผม ทางอุตรดิตถ์ก็เลยสร้างอนุสาวรีย์ตรงนี้ไว้นะครับผม อุตรดิตถ์เราก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ เมืองเล็กๆก็สงบดีครับ เป็นจังหวัดที่สงบเงียบดีไม่มีค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ ศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับผม ลานออกกำลังกายนะครับ คนที่รักสุขภาพก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่เนาะ โอเคคลิปนี้ก็ คิดว่าน่าจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเพื่อนๆ เพราะว่า เดี๋ยวนะผมจะถ่ายเลย มุมกว้างให้ดูเนาะ นี่ครับเสด็จพ่อร.5มาถึงตอนท้ายนะครับผม ก็ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเสด็จพ่อร.5จงคุ้มครองนะครับ FC ทุกคนที่มารับชมตรงนี้นะครับผม ขอให้ครอบครัวของ ท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับให้เสด็จพ่อร.5โปรดประทานพรอะไรต่างๆที่ดีๆให้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขนะครับสวัสดีครับผม